ป้ายประกาศแจ้งเตือนผู้ที่เข้าพักหอดีมีสุข ย่านบางโคร่ซอยเจริญราษฎร์เป็นป้ายให้ระมัดระวังโจรผู้ร้ายที่ชุกชุม แต่ถึงแม้จะมีป้ายเตือน ชาวบ้านก็ยังเดือดร้อนกับการขโมยของที่เกิดขึ้นซ้ำซาก
ช่วงหลังมาเนี่ยมันจะถี่ขึ้น ประมาณมอไซค์นี่ที่นี่ก็ประมาณ3คันละ เนาะจักรยานนี่2คันนะครับเนี่ย
ครั้งนี้มิจฉาชีพไม่ได้มาขโมยรถจักรยานยนต์อย่างเช่นที่แล้วแล้วมา แต่กลับเปลี่ยนเป้าหมายเป็นรถจักรยาน ที่จอดยางแบนพิงกับเก้าอี้ไม้
จอดตรงนี้จักรยานจอดอยู่ตรงนี้
บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ภายในหอพัก
จะมองเห็นจักรยาน
ซึ่งครั้งนี้คนร้ายได้ย่องเข้ามาในช่วงกลางวัน อาศัยช่วงที่เจ้าของหอเผลอก่อนลงมือก่อเหตุ
พอดี ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ถ้านั่งอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นแต่ทีนี้มันอยู่ข้างในห้องน้ำเขาก็มาชะโงกดู เห็นเราอยู่ในห้องน้ำอยู่เขาก็ยกออกไปแล้วเพราะไม่มีคน โอกับทีวีเพราะว่าทีแรกถ้าว่าดูทีวีเดินเข้ามาแล้วประตูมันเปิดแล้วเขาจะมาชะโงกดูตรงเนี้ย
เมื่อเจ้าของหอย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิด ทำให้เห็นพฤติกรรมพิรุธของคนร้าย ซึ่งเดินชะโงกหน้าเพื่อสำรวจความเคลื่อนไหวของเจ้าของหอที่นั่งอยู่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ถึง2ครั้ง และครั้งที่3เป็นจังหวะที่เจ้าของลุกไปเข้าห้องน้ำ คนร้ายสบโอกาสเดินเข้ามายกจักรยานที่ยางแบนออกไปเพียงแค่ไม่กี่วินาที
แล้วก็ส่วนคันที่3นี่ พี่เองต้องเป็นคนไปซื้อให้เขา เพราะว่าสงสารเขาเหมือนกันทางเจ้าของหอก็ได้ออกเงินให้เขาไปเหมือนกันคันนี้นะ เพราะว่ามันคันที่2แล้ว แล้วก็เลยบอกเตือนเข้าไปว่าต่อไปถ้าถึงก็มาไว้ข้างในก็ต้องคล้องโซ่ไว้
ทางเจ้าของหอติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้น
สัก 10 ไม่ถึง10 นาทีอะ
พร้อมกับทำราวเหล็กบริเวณที่จอดรถหน้าหอ เพื่อให้ผู้เช่าคนอื่นๆที่นำรถมาจอด เอากุญแจคล้องล็อกอย่างแน่นหนา ป้องกันเพื่อไม่ให้ขโมยสามารถยกรถไปได้อีก
นี่เลย น้องก็จะล็อกไว้กับ ไอ้ที่ทางเจ้าของหอเขาจะทำเป็นแบบเป็นเหล็กเป็นโซ่คล้องไว้อยู่ เราก็จะเตือนพยายามเตือน ถ้าเป็นรถใหม่ๆนะรถเก่าๆเดี๋ยวนี้มันไม่ว่าเก่าก็หาย มันไม่ใช่ว่ารถใหม่อย่างเดียว เราก็เตือนว่าเก่าก็เอาไปเราก็จะมีป้ายเจ้าของหอก็จะเขียนป้ายไว้ตรงประตูทางขึ้นบอกรถเก่ารถใหม่ก็ให้คล้อง เพราะว่ามันหายไป
เหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นทุกคนไม่สามารถคาดเดาได้ล่วงหน้าว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดังนั้นการป้องกันระมัดระวังทรัพย์สินให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย อุ่นใจ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สามารถจะรักษาสิ่งที่มีค่าของเราไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของโจรได้
เราก็อยากให้คนที่เขาเจอนะถ้าว่าจำได้ว่าเป็นใครเราก็อยากรู้อยู่แล้วให้แจ้งหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันบางทีคนที่เขาเสียหายเงี้ยอย่างน้องเนี่ยคัน2คันแล้วเนี่ยแล้วเงินเดือนก็เดือนหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ทำงานรายวันอะไรเงี้ยมาหายไปเงี้ยมันก็เสียความรู้สึกกัน
ครับครับขอบคุณครับ
พ่อ
ฮะ
นี่ดูออเดอร์สิ มีเพียบเลยเนี่ย ลูกค้าสั่งเพียบนี่เราจะรวยกันแล้วนะรู้ป่ะ
เออ เออเออเออนี่ของพ่อก็เยอะเหมือนกันนี่รับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวเลยเนี่ยดูสินี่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 
เราจะรวยจริงๆเหรอเนี่ยพ่อ
ออเดอร์เยอะขนาดเนี้ย แล้วเราจะไปหาเงินที่ไหนมาซื้อของให้ลูกค้า
นั่นสินะ เงินที่มีอยู่เราก็ไปลงบ้านจนหมดเนาะ
อืม
อ๋อ พ่อ
ฮะ
เจ๊กนิกาไง
เซ็นซะ
ขอบคุณมากนะเจ๊ที่ให้ฉันยืมเงินน่ะ
เซ็น
เอ๊ะเจ๊ ฉันกู้เงินเจ๊600,000นี่เจ๊จะไม่ลงตัวเลขหรือลงอะไรเลยเหรอเนี่ย
แหม ก็รู้ๆกันอยู่จะลงไปทำไมเซ็นเร็วๆ
แต่นี่มันสัญญาเงินกู้นะเจ๊ไม่ลงไม่ได้นะ
ฉันทำอย่างเงี้ยมาตั้งนานละอย่าสู่รู้หน่อยเลยเงินอยากจะเอาไหม เซ็นเร็วๆ
งั้นสัญญาเนี่ยฉันเก็บไว้ใบหนึ่งก็แล้วกันนะ
ไม่ได้
อ้าว
สัญญาเนี่ยมันต้องอยู่ที่ฉัน1 2 3 4 5แล้วก็ 40,000 บาท
เจ๊ฉันกู้เจ๊600,000เนี่ยทำไมเหลือ540,000อ่ะหายไปไหน60,000
เอ้า ก็เธอต้องให้ฉันวันละ 30,000 ไง
ฮะเจ๊หักวันนี้เลยเหรอ30,000เนี่ย
ก็ใช่เลยสิ
แล้วเดี๋ยวแล้วอีก30,000หายไปไหน
ก็ค่าปากกาฉันไง
ค่าปากกาเนี่ยเจ๊คิดตั้ง30,000เลยเหรอ
แล้วต่อไปนี้เนี่ยนะ เธอจะต้องส่งให้ฉันวันละ 30,000 บาท รวมทั้งหมดก็24 วัน ห้ามขาดส่งแม้แต่วันเดียว ฉันขอเตือน
วันทำสัญญาก็คือเขาให้ป้าเซ็นชื่อเฉยๆแล้วเขาไม่ได้ลงจำนวนเงินที่ป้าไปกู้นะ ทำ3สัญญาแต่เขาไม่ได้ลงตัวเงินสักใบเลยสัญญานี้เขาเก็บไว้หมดเลยเราไม่ได้อะไรมาเลย เราได้แต่เงินมา540,000เท่านั้นแหละเอกสารทุกอย่างอยู่ที่เขาหมด
ว่าไง ตกลงวันนี้จะจ่ายหรือไม่จ่าย
คือวันนี้ฉันขายของไม่ดีเลยอ่ะแล้วพรุ่งนี้นะฉันยังจะต้องเอาเงินอ่ะ มาลงทำขนมอีกอ่ะ แล้วเนี่ยมีเท่านี้ขอผัดสักวันนึงเถอะนะ
ไม่ได้ แล้วรู้นะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงแล้วก็คงไม่ต้องให้ฉันถ่อมาถึงนี่หรอกนะ จำไว้ด้วย
แม่ไอ้หนูถูกรถชน
เนี่ย จะให้ฉันตามเก็บหนี้จากแกเนี่ยทุกวันหรือไง ฉันน่ะเป็นเจ้าหนี้ไม่ใช่ขอทาน
เจ๊เจ๊ก็รู้ว่าลูกฉันน่ะเพิ่งโดนรถชนไปอ่ะ
เออแล้ววันนี้ว่าไง รีบๆจ่ายมาฉันจะได้ไปเก็บหนี้รายอื่นเขา
ฉันไม่มีเงินจ่ายเจ๊หรอกนะ งานฉันก็ไม่ได้ไปทำอย่าว่าแต่เงินจ่ายเจ๊เลย เงินจะรักษาลูกยังไม่มีเลยนะตอนนี้อะ
อ๋อ นี่แกจะเบี้ยวฉันหรือไงฮะ
ฉันไม่ได้เบี้ยวเจ๊หรอกนะ ทุกครั้งเนี่ยทุกวันฉันก็จ่ายเจ๊ตรงเวลาตลอดอ่ะแต่ตอนนี้อะฉันเดือดร้อนจริงๆ ขอผัดไปอีกสักวันสองวันเถอะนะเจ๊นะ
ไม่ได้ ถ้าแกไม่จ่ายฉันวันนี้นะที่แกจ่ายมาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะก็ถือว่าไม่จ่าย แล้วแกก็ต้องเริ่มต้นจ่ายงวดแรกใหม่เข้าใจไหม
เจ๊ เจ๊ทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมไม่ได้ ถ้าวันนี้แกไม่จ่าย ฉันจะยึดโรงงานแล้วก็ยึดบ้านของแกนี่สัญญาฉบับนี้เนี่ยฉันทำแกติดคุกยังได้เลย จำใส่กระโหลกแกไว้
เจ๊
ป้าต้องส่งเขาทุกวันวันละ30,000ขายของไม่พอป้าก็ยืมเพื่อนบ้าน ถึงกับขั้นเอาโฉนดของเพื่อนบ้านไปไว้กับนายทุนเพื่อเอาเงินมาส่งรายวันไม่ได้คิดเลยจากเงินต้น500,000จะกลายเป็นเงินหลายๆล้านป้าไม่ได้คิดเลย
หมอเขาว่ายังไงบ้างอะพ่อ
บอกว่าถ้าไม่พาลูกเราไปรักษาเนี่ย ลูกเราอาจจะต้องเป็นเจ้าชายนิทรา
ฮะ
อะไรมันจะเป็นจะตายก็ช่างมันตัวเราจะตายก็ช่างมันขออย่างเดียว ป้าต้องการชีวิตลูก ป้าก็เลย มีหมออยู่คนหนึ่ง ป้าก็บอกว่า คุณหมอคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ย ต้องการซื้อไตมั่งไหม ป้าจะขายไตรักษาลูก หลายหนที่ป้า คิดอยากจะฆ่าตัวตาย มันทรมานมากการส่งรายวันนี่ทรมานมากสุดๆเลยจากเงิน 540,000 ป้าหมดไป 5,600,000 ป้าไม่เคยคิดตัวนี้เลย
ถ้าวันนี้แกไม่จ่าย ฉันจะยึดโรงงาน แล้วก็ยึดบ้านของแก นี่ สัญญาฉบับนี้เนี่ย ฉันทำแกติดคุกยังได้เลย จำใส่กระโหลกแกไว้
แม่ ผมขาดแม่ไม่ได้นะ
ลูกจ๋าแม่ขอโทษแม่ขอโทษ แม่ขอโทษแม่จะไม่ทิ้งหนูไปไหน หนูได้ยินแม่ใช่ไหมลูกหนูได้ยินแม่ใช่ไหม ได้ยินใช่ไหมลูก
ที่ป้าหลุดออกมาจาก เจ้าหนี้นอกระบบรายนี้เพราะป้าใช้เงินเต็มจำนวนเป้าที่เขา ต้องการ ครั้งสุดท้ายก็คือ24วันป้าต้องดันส่งให้หมด
โอ้แหมกิจการร่ำรวยอย่างไรจ้ายายนวล เนี่ยฉันว่านะน่าจะขยายกิจการนะจ๊ะจะได้ร่ำรวยมากกว่านี้ไง
ไม่เอาหรอก ฉันไม่มีเงิน
กู้ฉันก็ได้นี่ ฉันให้กู้ออกมาเงื่อนไขเดิมไงจ้านวล
แกรู้ไหม ที่ฉันจนอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะแกนั่นแหละ ตั้งแต่ฉันกู้เงินแกมาเนี่ยนะฉันจนตลอดเลย
นี่แกพูดกับฉันอย่างนี้ได้ไง ฉันหวังจะช่วยแกนะ
ช่วยเหรอ ช่วยซ้ำเติมหรือเปล่า
<laughs> แกแน่ใช่ไหมเดี๋ยว แน่ แกเห็นไหม นี่สัญญาที่แกกู้เงินฉันไง เดี๋ยวฉันจะฟ้องศาลแล้วแกรอรับหมายศาลได้เลย แกเสร็จฉันแน่นางนวล
หน้าเลือด
เวลาจะไปกู้หนี้ยืมสินใคร ก็ต้องให้ดูละเอียดอย่าทำแบบป้า คือป้าไว้ใจคนมากเกินไปป้าถึงมาโดนแบบนี้ป้าไม่อยากให้ทุกคนในประเทศไทยนี้ตกเป็นเหยื่ออย่างกับป้า
ถนนทางหลวงชนบทเลียบคลองชลประทานเส้นทางคลองบางหลวงปท3020ปทุมธานีเกิดการแยกตัวเป็นทางยาวประมาณ50เมตรทำให้ชาวบ้านที่ใช้ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุล้มกันระเนระนาด
ตอนที่เป็น ไหลทางเพิ่งจะเริ่มทรุดนิดๆอ่ะ ก็จะมีล้มมอเตอร์ไซค์หลายคัน
พอดีว่าไปส่งลูกค้า แล้วตอนขาขี่กลับมา ไอ้เราก็มองไม่เห็นหรอกขี่มาเราก็ไม่รู้ว่าหน้ามันก็ใส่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 แล้วมันก็คว่ำเลย
จากวันแรกที่เป็นแค่รอยแยกเพียงไม่กี่เซนติเมตรต่อมาเพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากนั้นรอยแตกของถนนเส้นนี้ก็ทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วอยู่ที่ประมาณ3เมตรชาวบ้านจึงเกิดข้อสงสัยจึงได้ร้องเรียนมาที่รายการให้ตรวจสอบถึงสาเหตุการเกิดรอยแยกว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
ข้างล่างครับความ
และทำไมถึงทรุดลงอย่างรวดเร็ว
ที่เราคาดการณ์ไม่ถึงนะฮะ
เมื่อมีการสูบน้ำไปใช้อย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว ประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่มีเบาบางนั้นทำให้เกิดการลดลงของระดับน้ำที่อยู่บริเวณคันคลองนั้นอย่างรวดเร็วมาก เมื่อปริมาณน้ำตามคันคลองรวดเร็วนั้น ก็คงจะคิดภาพออกว่าคันคลองมี slope ค่อนข้างชัน และถนนยกค่อนข้างสูง ซึ่งจะก่อให้เกิดการพังทลายได้ง่าย เหตุจากการทลายเนื่องจากว่า แต่เดิมเนี่ยถ้ามีปริมาณน้ำเยอะนั้นน้ำเนี่ยจะเป็นตัวอุ้มถนนเอาไว้ น้ำที่อยู่ในถนนลดลงไปเนี่ย ไม่ได้เอาเฉพาะน้ำอย่างเดียว เอาโมเลกุลหรือมวลดินเล็กๆ หลุดออกไปด้วย ซึ่งทำให้โครงสร้างถนนเกิดเป็นช่องโหว่เล็กๆ เมื่อเกิดการแรงอัดจากด้านบนมากๆเข้าเนี่ยทำให้เกิดการสไลด์หรือการพังทลายได้
สันทนดิลก
ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ลงพื้นที่เพื่อทำการปรับปรุงแก้ไขและป้องกันไม่ให้ผู้ที่สัญจรบนถนนเส้นนี้ได้รับอุบัติเหตุตกไหลทางโดยได้ดำเนินการติดป้ายเตือนธงราวแท่งคอนกรีตและสัญญาณไฟกระพริบเตือนผู้ใช้ทางพร้อมเข้าซ่อมแซมฉุกเฉินชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
สอเสือเราจะซ่อมแต่ผิวข้างบน ซ่อมแต่ผิวข้างบนแต่ข้างล่าง
ส่วนระยะยาวนะครับในการป้องกันคือการแก้ไขอย่างถาวรก็คือ จะให้ทางสำนักงานสำรวจออกแบบให้เข้ามาสำรวจออกแบบว่า ถ้าโครงข่ายทั้งถนนเนี่ย สภาพความแข็งเป็นอย่างไรนะฮะและจะต้องมีการที่จะตอกเข็มหรือชีตพายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับรวมถึงถ้าเป็นไปได้ในอนาคตอาจจะทำกำแพง ดินกั้นตลอดแนวเลย เพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายอีกต่อไป
จากการสำรวจของกรมทางหลวงชนบทในพื้นที่จังหวัดปทุมธานียังมีถนนอีกหลายสายที่พบปัญหาเช่นนี้เช่นกัน
ซ่อมแซมระยะหนึ่งนะฮะ คงจะต้องกัน พ่อแม่พี่น้องประชาชน
สรุปได้ว่าเหตุการณ์ถนนแตกถนนทรุดไม่ใช่ความผิดพลาดจากการก่อสร้างถนนแต่เป็นการพังทลายของชั้นดินใต้ผิวถนนซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยของธรรมชาติ
เป็นปรากฏการณ์ของ Rapid Drawdown ซึ่ง
ทางเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อผู้ใช้ทางซ้ำอีก
มามันก็บี้
ก็ขอให้ ขับรถด้วยความ ไม่ประมาทนะครับ สังเกตป้ายเตือนป้ายต่างๆนานานะครับ ถ้ามีจุดหนึ่งจุดใดท่านเห็นว่าป้ายเตือนสัญญาณจราจรเนี่ยดูแล้วยังขาดหรือบกพร่องทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ยโดยกระทรวงคมนาคมเนี่ยยินดีเข้าไปที่จะช่วยแก้ไขให้พี่น้องประชาชนโดยด่วนครับ